คลิปนี้เราจะมาสอนการตั้งค่าเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกัน เรามาดูกันค่ะว่าการตั้งค่าเครื่องจะตั้งยังไง กดตรงคำว่า OZO นะคะ จะเป็นชื่อแบรนด์ของเราค่ะ ใส่รหัสผ่านได้เลย เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งค่าเองนะคะกำหนดเองได้เลยค่ะ จะขึ้นมาเมนูการตั้งค่านะคะ แยกย่อยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปการตั้งค่าของเครื่องค่ะ ตรงฟันเฟือง เข้าไปข้างในของการตั้งค่าตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีการโหมดทำงานค่ะ ก็คือโหมดทำงานถ้ากดเข้าไป ก็จะเห็นว่ามันจะมีระบบการชำระเงินค่ะ การกำหนดการตั้งค่าของเครื่องนะคะ แล้วก็สวิตช์ของนมค่ะ เราก็เปิดปิดสวิตช์ของนมได้ จะใช้ฟังก์ชันของนมสดก็เปิดนะคะ หรือถ้าเกิดไม่ใช้เราสามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เรามาดูในหัวข้อของระบบการชำระเงินกันค่ะ การชำระเงินนะคะชำระเงินด้วย QR code ค่ะ จะเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าจะรูดบัตรก็ได้เหมือนกันค่ะ กดไปตรงฟันเฟืองค่ะ เราสามารถตั้งนะคะ การคืนเงิน การชำระเงินของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆ จากนั้นค่ะจะเป็นหมวดหมู่ทั่วไป เราสามารถมาแก้ไขรหัสผ่านของเราได้ เราอาจอยากจะเปลี่ยนทุกๆเดือน ก็สามารถแก้ไขรหัสผ่านของเราได้เลย จากนั้นนะคะจะเป็นการจ่ายน้ำ การจ่ายน้ำอะค่ะมันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน ก็คือการใช้ถังน้ำในตัวจะติดอยู่กับตัวเครื่อง Ozomatic 6 ของเราอยู่แล้ว หรือเราจะกดไปตรงถังน้ำของเราก็ได้ ถังน้ำก็คือจะเป็นถังน้ำที่เราเชื่อมใส่น้ำดีเข้าใส่กับถังน้ำหรือจะเป็นน้ำประปา ซึ่งน้ำประปาอาจจะเป็นตัวกรองน้ำที่ติดอยู่ที่ตัวบ้านของเรานั่นเอง ก็เลือกได้เลยว่าวิธีการจ่ายน้ำเราจะใช้การจ่ายน้ำแบบไหน แล้วก็สามารถกำหนดปริมาณการจ่ายน้ำเป็นมิลลิลิตรได้เลยค่ะ ถาดหยดน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นถาดแบบภายในกับภายนอก พัดลมระบายอากาศก็สามารถกำหนดความเร็วในโหมดของ Standby ความเร็วในการทำงานของพัดลมนะคะ ระบายอากาศได้ด้วย ปรับรสชาติค่ะ อันนี้จะเป็นสวิตช์ปรับกาแฟ แล้วก็สวิตช์ปรับปริมาณของแก้วต่อแก้วด้วยค่ะ สวิตช์เซ็นเซอร์ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้นะคะ การเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะคอยเตือนให้เราว่าปิดฝาครอบหัวจ่ายน้ำนะ หรือว่าปิดถังน้ำหรือว่าน้ำในถังขาดแคลนนะคะ หรือเมล็ดกาแฟในโถอาจจะขาดไป มันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับ แล้วก็คอยเตือนเราอยู่เสมอค่ะ มันก็จะมีเมนูประมาณนี้นะคะ แล้วก็สวิตช์ที่ใช้บ่อย อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าทั่วไปเลยค่ะ เป็นการเปิดปิดปุ่มของเครื่องนะคะ แบบนิ่มนวล หรือเราอยากจะตั้งค่าอุณหภูมินะคะ หรือตั้งค่าการแสดง 2 แก้วแบบไหน สวิตช์ที่ใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อประมาณนี้เลย แล้วก็กดเซตตั้งค่าเองได้นะคะ ตั้งค่าการล้างนม อันนี้ก็เป็นปุ่มล้างท่อนมนะคะ ลูกค้าจะเปิดหรือปิดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเปิดทิ้งไว้ ล้างนมด้วยมือหรือว่าล้างนมอย่างรวดเร็วก็คือจะมีระบบล้างนมให้อัตโนมัตินั่นเอง ประมาณนี้ต่อไปค่ะ เป็นการแปลงหน่วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ง่ายมากๆค่ะ ลูกค้าจะให้มันเป็นหน่วยเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าอยากจะเอาหน่วยอุณหภูมิแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นองศานั่นเองนะคะ เป็นอุณหภูมิน้ำนะคะ ลูกค้า ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าจากโรงงานก็คือมันเป็นการระบบ reset นั่นแหละค่ะ ถ้าเรา อยากจะรีเซ็ตเครื่องก็สามารถรีเซ็ตได้ ส่วนตรงนี้จะเป็น restart เครื่องนั่นเอง ออกจากแอป restart ใหม่ทั้งหมด หรือว่าจะเป็นการขนส่งบล็อกความร้อนป้องกันการแข็งตัวก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็การระบายน้ำในระบบด้วย อันนี้เป็นการ restart หรือรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะคะ ประมาณนี้นี่คือการตั้งค่าของตัวเครื่อง เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ Ozomatic 6 เป็นไงกันบ้างคะ ใช้ง่ายใช่ไหมล่ะคะ หากท่านใดสนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ HillKOFF ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ